ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปลง
โดดมาหรือเปล่า
ลูกค้า
ใครพกแป้งมาขนาดนี้
ของเยาวการ เสื้อน้อง
ไม่เป็นไรผมไม่ทักเองหรอก
เราเอาหัวเข้านะเราไม่ได้เอาหน้าเข้า
อยู่ฝั่งนู้น
ไปต่อไปแล้วถ่ายกล้องหน้าเราหัว
สองดอกอะพี่
กลางเลยข้างในข้างในไม่ลินอยู่ไหนยืนตรงกลางไม่ได้
ใส่มาล่ม
อ๋อมันล้มนะ อันนี้ก็สวยนะ เออ อันนี้
ขี่จักรยาน
น่ารัก
เดี๋ยวกล้องขึ้นฟ้า
น่ารักจักรยานคนจน
ทะเบียนไหม หนึ่งสองเอามอง
ตอนไม่ได้เต็มครับ
อันขอนี้หน่อยดิ
ยังแบนเลยครับ
กล้องขึ้นฟ้า
ผู้ชายสวนดอกไม้
สายหวานผู้ชายสายหวาน
หล่อจริงๆ
หล่ออยากได้เต็มตัวผู้ชายสายหวาน
เจ้าชายของย่าเจ้าชาย เจ้าชาย
ชายชุดขาว
เวลาเขาใส่ชุดขาวออร่ามาก
เจ้าชายน้อยในดินแดนมหัศจรรย์
น่ารักอ่ะ
ออร่าก็ดีเราสวย
แม่เขาเหงา
มาจาก
นี่ไงนี่
น่ะ
ถูถู
ทัดหูทัดหู
ทัดหูทัดหู
เชื่อซะด้วยนะ
ทางเธอนี่ชอบจริงๆนะ
ทัดหูเหรอ
ทัดหูจะดีเหรอ
เดี๋ยวเชียร์เยอะแล้ว
ไม่
เอาออกแล้วขอหล่อๆได้ไหม ขอหล่อๆแล้วจะไม่
รักแบบนี้แม่จะไปไหนรอดเนี่ย
มาลายยังเหลือ
ขอโทษที
เหลือจะข้ามพม่าแล้ว
ภาวนามาจำลา
ตอนนี้ดิ
นี่กับวักกังวลเวลาเรานอนหนูก็ไม่รับพอหนูโทรมาเราก็ไม่ได้ยินทางด่วนแล้วไงไม่ถูกทางด่วน
ไปแล้วนะ มืดไหมเนี่ย
หนูได้ค่ะ
ปัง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 
โตรงนู้นไม่ได้
ไปแล้วนะ
โตตรงนู้นไม่ได้เหรอ
โบโบโบขอสวย
ที่เดียวอีกที่เดียวไปที่เดียวนะคะ
บันไดลูกปากสวยมากตรงบันไดอ่ะ
ไม่เอาน้องหญิงแล้วนะ น้องหญิงถอดออกเลยนะ ห้ามยกเท้านะ ขึ้นอีกชั้นนึง
ขึ้นเลยขึ้นสุดเลย
สาม
อุ้ยอยากไกลอยากไกล
ลงมาได้นะ เฮ้ยหล่ออ่ะ
โอ้ยทำไมหล่อจัง
เดี๋ยวไปผิดแป๊บนึง
ดีมากเลยชุดวันนี้
แล้วแต่เขาพวกเราก็กดไปเรื่อยเขาแล้วแต่เขาทำท่า
ขาชิดขาชิด ไม่ใช่
ล้มอ่ะ หันหลังแล้วมั้งเนี่ย
กองเชียร์เยอะมาก
ไม่เขินเลยนะดีมากเปลี่ยนท่าไปเรื่อยลูก
ใครเรียกไม่รู้
เอาปังบอก
ใครเรียกไม่รู้
โอ้ยชอบจะไป
แหมมีท่าชมดอกไม้ด้วย
ดอกไม้
ลุกขึ้นมาเป็นรอยไม้แน่เลย
มุมนี้สวยค่ะมุมนี้สวย
คะแม่มารับแล้วค่ะ
มาเป็นรอยไม้แน่เลย
ยืนก่อนยืน
กางเกงเป็นรอยไม้แน่
เรียบร้อย
ก็คือทั้งเสื้อทั้งกางเกงเนาะวันนี้
แม่เนาะสุดยอดนะแม่เนาะจ้าจ้าน้องได้ท่าทางหล่อด้วย
ยืนแล้วยืนแล้วพอแล้ว
ยืนแล้วพอท่าที่สอง ปัดก้น
ใช้งานว่าคนเนี้ย
ใช้งานเยอะ
พี่เอกคะขอ โอเค
ขอภาพ standee
ทำไมเสียงไม่มาอีก
ไอวิ standee วิ standee เต็มตัววิ standee วิ
อันยืนถอยขาได้ปะ
อ๋อลืมให้น้องส่ง standee
อัน โอเค
ยืนยังไง
ถอยเยอะไปป่ะ
วินะคะ
ไม่ใช่พี่เท้าเอลวี
ก้มหน่อยก้มก้มโอเค
แล้วนะ จ้า
โชคดีจ้า
ไม่เปื้อนหรอก
เดินตามเขาเหนื่อย
ตื่นยังครับ
อันมาพรีเวดดิ้งตรงนี้
อีกตั้งหลายปีตั้งนาน
ตั้งหลายเดือน
ตั้งหลาย
ตั้งหลายปี
อ๋อ
ปางขอสาวปีละกา
ขอสาวปีละกา
ขอสาวปีละกาแป๊บนึงค่ะลูกขอสาวปีละกาแป๊บนึง แม่ตุ๋ย
ตัวต่อตัวต่อ
สาวปีละกา
สาวปีละกาแม่ตุ๋ยมาเลย
เดี๋ยว
เขาอยู่ตรงไหนก็ได้ใช่ไหม
ต่อไปนาง12เตรียมพร้อมนะคะ นาง12เตรียม
ไม่เจอแล้วมันนาง12
เอายัง
ไอ้บอกมีติดกล้อง
กาอยู่ไหนอ่ะ
กาสีดำไม่กินใครอ่ะ
โอเคค่ะกล้องนี้ด้วยนะคะ1 2 3
ขอนาง12อีกรอบนึง
นาง12
ตำแหน่ง
รีบเข้าเลยค่ะ12คนแดดออกแล้วค่ะ
12คนแดดออกแล้วค่ะ
เอาแม่ไป
ระวังมือถือมั้งนะ
ไม่
ครบไหมนะ
ไม่
ตัวเองเลย
ให้ไปอยู่ข้างในไม่ยอม
ไม่อันท่านาง
เดินต่อประตูเราก็ใครวะ
12 9 ลัง 12
ไม่ 12ต้องท่านี้ มองกล้องค่ะ
เอาไปทำอะไรก็ทำ
งงไปหมดเลย
9 ลัง12ก็ทำท่าเหมือนกัน
แม่มองกล้องหน่อยเร็ว
มองกล้องหน่อยค่ะแม่ค่ะหนึ่งสองสาม
แม่พรไปฝั่งนู้นแม่พรไปฝั่งโอเค
เอานั่ง
ดูท่าไรอัน แม่ทำไม่ถูก
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
อันขอให้น้องตัวน้อยนี่หน่อยลูกมา หาตัวเล็กหน่อย นี่หลานพี่น้ำมนต์ น้ำมนต์มา
ไม่
กลัว
ระวังไม่ อ้าวจะไม่กลัวเด็กไม่ขอแหละเด็กเลยหนี
ไม่กลัวดิลูกคนหลอก โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว
หนูนั่ง
สรุปแล้วกลัวไม่ได้แล้วพี่น้ำมนต์ยืน
พี่น้ำมนต์เลยยืนด้วยน้ำมนต์ยืนด้วย
กล้องไหนถ่าย ถ่ายถ่ายถ่ายตายแล้วตายแล้ว
นู่น
ถ่ายแล้ว
ครับ น้องวิถ่ายให้น้องวิถ่ายให้
จะได้รอดจะได้รูปไหมเนี่ย
หมุนเป็นลูกข่างเลยอายเลยอันแน่เลยได้แล้ว
ไปเถอะ ไป
หนูนี่
หนูน้องไรอันหันมาเซ็นลูกอ่ะ เซ็นเอาปากกาให้น้อง
พี่ต้องไปเข้าแอปรีบรีบเก่งปะ
อุ้ยโทษค่ะ
ไอ้โบ
ปากกาสีอะไรนะโบ
จริงๆทะเลาะกับตอรี่
สีฟ้า แต่ที่ตัวใหม่
ตัวใหม่ทำไม standee มันไม่ค่อยชัด
มันส่งผ่านได้ค่ะเซ็นกระเป๋าตังค์ แต่ว่าอย่าเซ็นกระเป๋าเซ็นตัว
ปากกาคือใคร
กระเป๋าเซ็นไม่ได้
เปียกมาเลยเนี่ย
เซ็น ลงยัน
ปังปังรวยๆนะคะ
ไม่ออกจ้า
ไม่เคยขาดหรอก
ได้นิดนึง
ไม่เคยขาดด้วย
พี่ต้องเข้าแอปรีบไหมรีบโซ่อะไม่เคยขาด
แอป
ปากกาใคร
ดีตัดแค่ครึ่งขาก็
สาบินมา ต้องมานอนกรุงเทพก่อนค่ะ
ค้างคืน มานอนเมื่อคืนนี้หรือสาวเขาเลิกงานค่ำไงไม่มีใครมารับ
ไม่มีใครรับ
ไปย้ายสาขาเหรอคะ
เอาให้ไรอันแม่เขาเกซื้อให้จะได้ไปหาไรอัน
แห่
แม่ไปหาไรอัน บอกแล้วให้ทำอะไรก็ทำ แม่เดินทาง
พี่หมวยไม่เอา
จะเป็นเซลฟี่แรกในกล้อง มาน้ำตาไหลปอบ
เริ่มเหงื่อออกแล้ว
เดือนหน้างานไม่เยอะก็หาวันกันได้นะคะ
แม่เอ
ติด
29น้องไม่ว่างค่ะ
29เดือนหน้า
29เดือนหน้า
ไรอันครับถ่ายกับแม่ตุ๋ยด้วย พี่ตายหลบแป๊บนึง
29น้อง
แม่ตุ๋ยเอากล้องไหนอะแม่ตุ๋ยมาปังถ่ายอยู่อ๋อมาปังถ่ายอยู่ เดี๋ยวแป๊บนึงแต่อันมองมาปังเลยครับ
เอานี้ไม่กลับมาในรถน้ำปลาเนี่ย
ไปแล้วนะไปแล้วนะคะไปแล้วนะคะ
เช็ดน้ำตาให้แม่ตุ๋ยหน่อยร้องไห้ตลอดทาง
สวัสดีครับ
ไม่ทัน
สวัสดีครับ
ลูกร้องไห้ตลอดทาง
สวัสดีครับ
เนี่ยไม่ใช่ว่าทางตรงเลยนะหลงอีกนิดนึง
ไม่ทีแรกอาจจะโทรหาแม่ตุ๋ยก็แบบจะบอกว่าทุกทางคือใครมาก็คือจะหลงสะพานแรกไงเสียเวลาง่าย ก็ยังหาพี่ต้อยพี่ต้อยบอกว่าโทรหาไม่รับ เดี๋ยวไปทานข้าว
พ่อบ๊ายบายค่ะ
ครับสวัสดีครับ
มีร่มค่ะ
เดี๋ยวจะทำเป็นมือแม่นาค
กินมีไฟด้วยนะ มีไฟด้วย มาแล้วกินมีไฟ กินมีไฟ
มานี่ละ
อันไหนยังไม่ไฟเลย
มาแฉะเธอจะไม่ให้ดักลูกอะไรนะมาแฉะ แฉะจะไม่ดักลูกอีก
เธอเป็นใครเธอเป็นใครเมื่อกี้ใส่
ที่ห้องอะลั่นเลยอ่ะ
ไม่พอดี แม่บอก ป้า
พ่อเป็นใคร
ยังไงคะ
มาไงอ่ะ
รถตู้มา
โอ้โหรถ
จับเลย
พ่อแม่เธออยู่ไหนเนี่ย
เราเดินไม่ได้หรอกต้องให้รถไป
โอ้ยต้องแค่นี้แล้วล่ะ
เละไปตามไปไม่เละ
อย่าลืมดูถุงเท้า
แม่ด้วยสิ
เดินทางปลอดภัยค่ะ
นี่เรากินช็อกโกแลตเราไปนะเข้าไมโครเวฟหน่อย
จับเลย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายครับ
ไป
เด็กคิดไป
ไปแล้ว ไปเยอะไปเยอะ โอ้ยคัน เอ้า มันโดนหนา
ถามอะไร
ลูกชายไปแล้วค่ะ
ไม่เห็นอะไร เห็นแต่กระจก bye bye
อ๋อไปเปิดท้ายเอาของอีก
อ๋อมีทุเรียน
มีทุเรียนมาจากคุณพรพัฒน์ค่ะ มีทุเรียน แอบมาส่งทุเรียนตรงนี้
ไปแล้วปิดเอาก็ปิด
ยายพรมา
พี่ตุ้มมาพี่ตุ้ม
แป๊บนึงนะก็
แป๊บนึงแป๊บนึง ให้ใครอ่ะ
รู้
เอียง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 ไอ้มนต์อ่ะเรียกได้
พี่มาพี่ตุ้มเข้ามาเลย
ล้นใช่ไหม
ตุ้มเข้ามาก่อน